สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ใน Channel TCityzens ทุกท่านนะครับ วันนี้มาเป็นข่าวสารประจำวันกันอีกเช่นเคย วันนี้วันศุกร์แล้วนะฮะที่ 28 เดือนมกราคม พ.ศ. 2565 จะสิ้นเดือนกันอีกแล้ว นะครับหลายคนบอกโอ้สิ้นเดือนจะสิ้นใจ นะฮะแต่ว่าวันนี้มาอัปเดตข่าวสารกันแล้วกัน ไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลยกับประโยคที่พูดไปนะครับ เรื่องราวในวันนี้นะฮะใครไม่ดีดีบาล่านะครับผมวันนี้มีข่าวเชื่อมโยงกับเขานะครับ หัวหอกจากค่ายม้าลายยูเวนตุสวันนี้มีข่าวเชื่อมโยงกับเรานะครับ แล้วก็อีก 1-2 ทีมในพรีเมียร์ลีกด้วยนะฮะแล้วก็ยังมีอัปเดตอื่นๆด้วยเกี่ยวกับนักเตะเรานะทั้งเจมส์แม็กเอที่ทั้งผู้จัดการทีมของเราและนักเตะคนอื่นๆนะครับที่เชื่อมโยงวันนี้ก็เดี๋ยวรวบรวมมาให้รับฟังกันในคลิปนี้เลยแล้วกัน แต่ก่อนอื่นก่อนจะไปฟังคลิปไปฟังข่าวกันนั้นก็อย่าลืมกดไลค์ฮะกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กันได้รวมไปถึงมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครอบครัว TCityzens ครอบครัวเรือใบสีฟ้านั่นเองนะครับผมไปเริ่มเลยดีกว่านะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา นะครับ ก็เริ่มกันที่นักเตะของเรา 2 คนเมื่อวานนะครับกาเบรียล เชซุสกับทาง เอเดซอน มีชื่อติดนะครับใน squad ของทีมชาติบราซิลในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะฮะพบกับทีมชาติเอกวาดอร์ก็สำหรับเชซุสนะครับได้ลงสนาม ไปเล่นเนี่ย37 นาทีนะครับแล้วก็ได้รับผลเสมอมา 1-1 แต่ว่าเชซุสไม่ได้สามารถทำประตูได้นะครับรวมไปถึงเอเดซอนนะฮะไม่ได้ลงสนามนะครับเป็นตัวสำรองที่ไม่ได้ใช้งานเป็นอลิสันเบเกอร์นะครับที่ลงไปเฝ้าเสาแทน ครับก็จบลง 1-1 นะฮะสองคนนี้ก็เดินทางไปรับใช้ชาตินะครับนักเตะลาตินอเมริกาอีกคนหนึ่งที่น่าจะได้เดินทางไปแต่ว่ากลับไม่ได้เดินทางไปนั่นคือแซคสตีเฟนที่รายงานข่าวไปว่ามีอาการบาดเจ็บที่หลังนะครับตอนนี้ก็พักฟื้นแล้วก็เรียกความฟิตอยู่ที่สโมสรนะฮะเพื่อที่จะให้หายทันมาลงแข่งใน ต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ ทีมเรานั้นจะพบกับ ฟูลแลมในศึก FA คัพรอบ 4 นั่นเอง ครับ ไปกันที่ข่าวต่อมานะฮะคูเลียน อัลวาเรสนะครับล่าสุดนะมีการยืนยันมาอีกเสียงหนึ่งจากทางผอ.กีฬาของฟิออเรนติน่าว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นคว้าตัวเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผอ.ฟิออนี่ confirm มาแล้ว นะผู้อำนวยการกีฬาของฟิออเรนติน่ายืนยันนะครับว่าแมนซิตี้นั้นสามารถเอาชนะทีมฟิออเรนติน่า ในเกาโชซีเรียอาได้นะในการเซ็นสัญญากับคูเรียน อัลวาเรสกองหน้าของริเวอร์เพลทนั่นเอง เมื่อไม่นานมานี้นะฟาบริซิโอ โรมาโนสายข่าว tier หนึ่งนะครับก็ได้ยืนยัน Here we go แล้วอีกเสียงหนึ่งด้วยว่าคูเรียน อัลวาเรสนั้นปิดดีลกับแมนซิตี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในค่าตัว 18.5 ล้านยูโร เหลือแค่ Official ที่จะประกาศจากทางสโมสร ซึ่ง โรมาโน่นะครับก็คาดการณ์ว่าจะประกาศ Official กับทางสโมสรเนี่ยนะก่อนวันศุกร์นะครับหรือว่าภายในวันศุกร์ก็คือวันนี้นี่เองนะครับก็อาจจะได้เห็นการ Official ประกาศจากทางสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ในการคว้าตัวคูเรียน อัลวาเรสนะฮะโดยผอ.กีฬานะครับก็เป็นการรายงานมาจากทางฟเรนเซวิโอลานะครับผู้อำนวยการกีฬาของทางฟิออเรนติน่าเนี่ยนะครับเขายอมรับว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นปาดหน้าทีมฟิออเรนติน่าในการคว้าตัวคูเรียน อัลวาเรสไปได้ เขาพูดว่าเราเนี่ยติดตามคูเรียน อัลวาเรสมาเป็นเวลานานแล้วนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาถูกแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นแย่งชิงไปแล้ว นะครับนี่เป็น คำพูดที่ออกมาจากปากผอ.กีฬาของฟิออเรนติน่าเลยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเสียงแหละว่า confirm แล้วแหละนะครับหลายๆคนอาจจะโอ้โหยังไม่มั่นใจหรือเปล่านะครับแต่ว่าตอนนี้มันก็เหลือแค่ 0.01% ที่สโมสรต้องประกาศออกมาเท่านั้นนะครับเพราะสื่อชั้นนำทุกสื่อรายงานไปทิศทางเดียวกันนะครับฟาบริซิโอ โรมาโนรวมไปถึงนี่เลยนะฮะผอ.กีฬาของฟิออเรนติน่าที่ก็อยากได้นักเตะคนนี้เช่นเดียวกันนะครับก็รายงานแล้วก็พูดออกมาเหมือนกันว่าแมนซิตี้คว้าตัวไปแล้วนะครับหลายๆคนอาจจะโอ้โหไหนบอกปิดดีลแล้วยังไม่ official สักทีนะฮะใจเย็นนิดนึงน่าจะภายในวันนี้แหละนะครับอาจจะค่ำๆดึกๆของวันนี้นะก็เดี๋ยวรอติดตามกันดูว่าจะมี official ออกมาจากสโมสรหรือเปล่า นะครับถ้ายังไม่ใช่วันนี้ก็อาจจะภายในสิ้นเดือนนี้แหละผมคิดว่าก็ต้องมีการประกาศออกมาอย่างแน่นอนนะเพราะว่ามันจะสิ้นสุดตลาดนักเตะหน้าหนาวในวันที่ 31 มกราคมที่จะถึงนี้นั่นเอง นะฮะพูดถึงกองหน้าข่าวต่อไปก็ยังเชื่อมโยงกับกองหน้าเหมือนกันนะครับล่าสุดเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์นั้นได้ออกมาพูดอธิบายความคิดเห็นของตัวเขาเกี่ยวกับอนาคตของเขาในถิ่น ดอร์ทมุนด์นะครับท่ามกลาง สื่อที่ประโคมข่าวเนี่ยเชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเอง จริงๆทางเออร์ลิง ฮาแลนด์เนี่ยเคยไปให้สัมภาษณ์กับทาง WePlay Football เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานะครับยอมรับว่าตอนนี้ดอร์ทมุนด์เนี่ยกำลังกดดันและผลักดันให้เขาตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตในทีมนะว่าจะอยู่หรือไปให้เร็วที่สุดนะว่าถ้าหากคุณจะไปคุณก็เลือกมาเลยนะครับหรือว่าจะต่อก็จะได้เดินเรื่องต่อกันนะครับฮาแลนด์เนี่ยยอมรับว่าดอร์ทมุนด์เนี่ยมีการกดดันเขาผลักดันให้เขาตัดสินใจจริงๆแล้วก็เมื่อสัปดาห์นี้นะครับสัปดาห์นี้ต้นสัปดาห์นี้เนี่ยเขาก็มีการไปพูดคุยกับนักข่าวคนหนึ่งด้วยอย่างยานาเก้ฟอร์ทอล์กนะครับ กับทางสื่ออย่าง Sky Sport ฮาแลนด์เนี่ยได้ พูดถึงดอร์ทมุนด์เหมือนกัน นะครับโดยฮาแลนด์เนี่ยพูดว่าผมเนี่ยไม่อยากจะพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ มากไปกว่านี้แล้วแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันก็ถึงเวลาแล้วแหละนะที่บางทีผมอาจจะต้องพูดอะไรสักอย่าง มีคนมากมายนะพูดถึงเกี่ยวกับอนาคตของผมแต่มันก็แค่นั้นแหละนะตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยไม่อยากจะตัดสินอะไรมากมาย ผมพูดไปแล้วในสิ่งที่ผมพูดไปนะฮะเมื่อครั้งที่แล้วและตอนนี้เนี่ยเราก็คิดว่าเราอาจจะต้องมองไปข้างหน้ากันได้แล้วนะครับมีรายงานเมื่อเร็วๆนี้ว่าดอร์ทมุนด์นั้นมีกำหนดจะประชุมกับมิโนไรโอล่านะเอเย่นของทางฮาแลนด์แล้วก็อาฟอิงเก้ฮาแลนด์พ่อของทาง เออร์ริงฮาแลนด์เองเนี่ยเพื่อหารือเกี่ยวกับอนาคตของนักเตะนะครับในเยอรมันเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าผลเนี่ยเป็นอย่างไรนะไม่รู้ว่ามีการตกลงอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่ามีการตัดสินใจอะไรไปแล้วหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันไม่ได้มีข่าวเพิ่มเติม นะในขณะที่ดอร์ทมุนด์ตอนนี้พร้อมที่จะเสนอสัญญาฉบับใหม่นะด้วยมูลค่าราวๆ 20 ล้านยูโรต่อปีนะครับเพื่อล่อให้กับทางฮาแลนด์นั้นต่อสัญญาออกไปกับทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แล้วก็ทางดอร์ทมุนด์เนี่ยต้องการให้ฮาแลนด์นั้นตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของตัวเขาเองนะครับที่สโมสรเนี่ยภายในสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้เท่านั้นเพื่อให้ทางดอร์ทมุนด์นั้นมีเวลาเหลือมากพอนะที่จะค้นหากองหน้าตัวตายตัวแทนของเขาเข้ามาในช่วงตลาดซัมเมอร์หน้าให้ได้ทันเวลานั่นเองนะครับก็อยากให้ตัดสินใจเร็วเพื่อที่จะได้มีเวลาค้นหากองหน้าที่จะเข้ามาเป็นตัวแทนของฮาแลนด์นั่นเองสำหรับทางดอร์ทมุนด์นะครับก็จริงๆก็เข้าใจ ทั้งทางดอร์ทมุนด์เองทั้งทางฮาแลนด์เองนะจริงๆดอร์ทมุนด์เองเนี่ยก็อยากจะได้คำตอบเพราะว่าอยากจะหาตัวแทนนี่แหละผมคิดว่าอย่างนั้นนะส่วนฮาแลนด์เองเขาอาจจะรู้สึกว่าเขายังไม่อยากมาคิดอะไรเรื่องนี้เพราะว่าเขาเองเขาที่ให้สัมภาษณ์ไปเมื่อประมาณช่วงต้นเดือนเนี่ยเขาบอกว่าทาง ตัวเขาเองเนี่ยเขาอยากโฟกัสเรื่องฟุตบอลเท่านั้นเพราะว่าตอนนี้เนี่ยการแข่งขันต่างๆของทีมเนี่ยมันก็ยังดำเนินต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็มันมีเรื่องฟุตบอลให้คิดมากมายเหลือเกินนะครับต้องโฟกัสกับฟอร์มการเล่นนู่นนั่นนี่ต่างๆเขาเลยไม่อยากจะไปคิดถึงเรื่องอื่นนะครับให้มันรกสมองให้มันมีผลกระทบกับฟอร์มการเล่นนั่นเองอยากจะคิดถึงแต่เรื่องฟุตบอลนะการเล่นฟุตบอลเท่านั้นตอนนี้ เรื่องต่อมานะครับผมก็เอาข่าวมา อัปเดตนิดหนึ่งแล้วกันฟาบริซิโอ โรมาโน่นะฮะรายงานอัปเดตเมื่อคืนที่ผ่านมาเกี่ยวกับ <laughs> กองหน้าคนนี้ดูซาน วลาโฮวิชเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายของซิตี้ที่มีข่าวแบบเนิ่นนานตั้งแต่ซัมเมอร์ที่ผ่านมาล่าสุดนะฮะ Here we go เรียบร้อยแล้วนะครับผมวลาโฮวิชไปยูเวนตุสน่าจะ 99.99% นะเหมือนจูเลียน อาบาเรสที่ก็ Here we go ไปแล้วเหมือนกันนะครับแต่ยังไม่มี Official มาจากทางยูเว่เท่านั้น โดยสงวนราคาอยู่ที่ 75 ล้านยูโร นะครับแต่อาจจะมี Add-on อะไรเพิ่มเติมนะครับสำหรับ ในส่วนของสัญญานี้นะครับแต่ว่าเนี่ยเขาบอกว่า done deal 100% นะครับ ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรแล้วแหละสำหรับการย้ายไปยูเวนตุสของทางดูซาน บราโฮวิช เนื่องจากการย้ายมานะครับมีคนมาก็อาจจะต้องมีคนออก คนนี้เลย ใครไม่ดี ดีบาร่า <laughs> ที่ผมพาดหัวคลิปไป นะเปาโล ดีบาร่านะครับศูนย์หน้าจากยูเวนตุสนะครับตอนนี้เนี่ยโอ้โหสัญญาเหลือกับยูเว่น้อยมากๆ5 เดือนเท่านั้นนะครับ กุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนา5 เดือนสัญญาเหลือน้อยมากกับยูเว่และใกล้จะเป็นฟรีเอเย่นแบบเต็มแก่แล้ว นะครับล่าสุดจึงมีข่าวเชื่อมโยงกับทางสโมสรในพรีเมียร์ลีกถึง3ทีมหนึ่งนั้นคือแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็ทางสื่ออย่างกาเซต้าเดโลสปอร์ตนะครับของอิตาลีเนี่ยได้ให้ข้อมูลนะครับว่าทางเป๊ป กัวร์ดิโอลานั้นชื่นชอบดาวเตะรายนี้เป็นทุนเดิมอยู่แล้วแล้วก็เป๊ปเนี่ยเรียกร้องให้สโมสรเซ็นสัญญากับเปาโล ดิบาล่านะครับ นักเตะ ตัวเก่งของจูเวนตุสด้วยนะฮะ เพราะว่าดิบาล่าเนี่ย ก็ใกล้จะหมดสัญญาใช่ไหมอาจจะเรียกร้องให้สโมสรเซ็นหลังจากที่ดิบาล่าเป็นฟรีเอเจนต์นั่นแหละนะครับแล้วก็อาจจะเสนอ สัญญาค่าเหนื่อยเนี่ยมูลค่า10ล้านยูโรต่อปีให้กับดิบาล่าได้พิจารณาหากทางยูเวนตุสนั้นไม่สามารถต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางเจ้าตัวได้ซึ่ง สื่ออิตาลีเนี่ยคาดการณ์กันว่าจะมีการประชุม กับตัวแทนและก็นักเตะ นะดิบาล่ากับตัวแทนเนี่ยประชุมกับทางบอร์ดบริหารในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะเกี่ยวกับอนาคตของเขาว่าเอาไงจะต่อไหมนะครับหรือว่าจะปล่อยหมดสัญญาเป็นฟรีเอเจนต์ไปซึ่งดิบาล่าเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะได้ค่าตัวนั่นแหละราวๆที่แมนซิตี้จะเสนอคือ10ล้านยูโรเช่นเดียวกัน นะครับแต่ว่าทางยูเว่เหมือนมีทิศทางที่หลายๆสื่อรายงานมาว่าเหมือนจะจ่ายไม่ไหว นะครับก็10ล้านก็อาจจะตีเป็นเดือนก็อาจจะตีเป็นสัปดาห์ใช่ไหมต้องเป็นคิดเป็นสัปดาห์เนาะก็น่าจะเป็น 190,000 ต่อสัปดาห์นะครับประมาณนั้นนะอาจจะตัวเลขอาจจะไม่ได้แน่นอนนะแต่ผมคิดว่าน่าจะราวๆนั้นถ้าหามาจาก10ล้านยูโรนะแต่เหมือนทางยูเว่เนี่ยเขาจะจ่ายไม่ไหวตรงนี้นะครับแต่บางสื่อในอิตาลีนี่ก็บอกเหมือนกันนะว่าซิตี้นี่จะล่อใจด้วยการเสนอ เงินเนี่ยเบิ้ลเลยนะคือแบบ2เท่าที่ยูเว่จะเสนอให้ในการต่อสัญญาเนี่ยแมนซิตี้จะเบิ้ลให้เลยนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเกิดขึ้นจริงๆหรือเปล่า นะฮะเพราะว่าตอนนี้ก็มีทีมอื่นเหมือนกัน ในพรีเมียร์ลีกที่สนใจดีบาร่าทั้งลิเวอร์พูลเองทั้งท็อตแนมเองนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยทางเจ้าตัวเนี่ยทางดีบาร่าเนี่ยก็ต้องบอกว่าเขาเนี่ยชื่นชอบนะครับลิเวอร์พูล เป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะแต่ว่านักเตะเองก็เหมือนมีคำพูดในประโยคที่เขาเคยพูดเหมือนกันนะว่าเขาก็อยากเล่นให้แมนซิตี้เหมือนกัน นะครับซึ่งอันนี้ก็มันไม่ได้อยู่ที่ตัวนักเตะเองคนเดียวหรอกนะฮะมันอยู่ที่เรื่องของสโมสรที่ยื่นเข้าไปด้วยนะครับแล้วก็เอเจนต์ว่าเขาเห็นดีเห็นงามกับทางข้อเสนอไหนมากที่สุดนะในกรณีที่ดีบาร่าเป็นฟรีเอเจนต์แล้วต้องเลือกสโมสรเอง นะครับถึงตอนนั้นเนี่ยก็ต้องมาดูกันว่าทางดีบาร่าจะเลือกสโมสรไหนนะครับแต่ว่าเรื่องที่แมนซิตี้สนใจเนี่ยมันเคยมีข่าวจริงนะฮะแต่ว่า ทำไมผมแอบคิดว่าทางแมนซิตี้อาจจะ ไม่ได้สนใจแล้วในตลาดรอบนี้เพราะว่าจริงๆได้คูเรียน อัลบาเรสมาเนี่ยก็เป็นศูนย์หน้าที่ เรียกได้ว่า มีตำแหน่ง position การยืนเนี่ยที่คล้ายคลึงกับดีบาร่านะ ไม่ได้เป็นหน้าเป้าตัวสูงที่เป็น target man เป็นคนที่เล่นในตำแหน่ง false nine ได้ดี นะฮะแล้วก็เล่นปีกได้เล่น อะไรพวกนี้ได้คืออัลบาเรสเนี่ยเผลอๆเนี่ยเล่นได้มากตำแหน่งกว่าดีบาร่าด้วยซ้ำเพราะว่าทางอัลบาเรสเนี่ยเป็น ตรงกลางก็ได้เป็นปีกซ้ายก็ได้เป็นปีกขวาก็ได้เหมือนที่ผมไลฟ์เมื่อคืนมีความเร็วจัดจ้านกว่าทางดิบาร่าด้วยซ้ำนะครับดิบาร่าเนี่ยไม่ได้เป็นกองหน้าที่มีความเร็วจัดจ้านไปเล่นปีกเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยรอดนะฮะเล่นได้แค่ false nine แล้วก็ศูนย์หน้าตัวกลางเท่านั้นนะครับหรืออาจจะลงไปเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกได้นะครับซึ่งผมคิดว่าอาบาเรสน่าจะตอบโจทย์มากกว่าดิบาร่าทั้งเรื่องศักยภาพความเร็วและก็เรื่องอายุการใช้งานด้วยที่อายุน้อยกว่าดิบาร่าถึงประมาณ 6-7 ปีนะครับตอนนี้ดิบาร่าเนี่ย28 แล้วแต่ว่าทาง คูเรนอาบาเรสที่เราซื้อมาเนี่ย21 เท่านั้นนะครับผมเลยมองว่าแมนซิตี้น่าจะไม่ได้มองดิบาร่าเท่าไหร่หรอกนะครับมันอาจจะเป็นข่าวเต้ามากกว่าเพราะว่าสื่อที่รายงานก็กาเซต้าเดโลสปอร์ตนี้เกาโชเมกาโตตุโต เมกาโตเว็บอะไรพวกนี้มันยังเป็นสื่อที่แบบ สื่อแบบไม่ใช่ tier หนึ่งนะฮะเป็นสื่อที่แบบส่วนมากจะเล่นข่าวซุบซิบข่าว gossip ซะเป็นส่วนมาก นะครับมันอาจจะมีมูลความจริงนั่นแหละนะฮะ อาจจะมีแซงสนกลในหรือเปล่าที่แบบว่ากดดันให้ยูเว่พยายามต่อสัญญาให้ได้กับทางเจ้าตัวนะครับเป็นการปล่อยข่าวเพื่อกดดันยูเว่ก็อาจจะเป็นไปได้มันคิดได้หมดนะฮะ แต่ดูจาก สื่อนะฮะมันไม่ใช่เป็นสื่อที่แบบเป็น tier หนึ่งและน่าเชื่อถือขนาดนั้นนะครับก็ฟังหูไว้หูแล้วกันสำหรับกรณีของทางใครไม่ดีดีบาร่า นะครับผมไปกันที่หนึ่งคนนะฮะราฮิมสเตอร์ลิงนะครับล่าสุดแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับกับนักเตะเนี่ยกำลังมองถึงสถานการณ์การต่อสัญญาฉบับใหม่ในเร็วๆนี้นะครับก็เป็นการรายงานมาจากเจมส์ดักเกอร์นะครับผู้สื่อข่าวของทางเทเลกราฟบอกว่า สเตอร์ลิงนะครับตอนนี้เนี่ยเหลือระยะเวลาในสัญญาฉบับปัจจุบันเนี่ยไม่ถึง 18 เดือนนะครับรับอยู่ 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ การเจรจาเรื่องขยายเวลาก็ดำเนินต่อไปอย่างช้าๆอยู่ อย่างไรก็ตามนะครับตอนนี้แมนซิตี้เนี่ยคาดว่ากำลังจะเปิดการเจรจานะสัญญาฉบับใหม่ทางราฮีมสเตอร์ลิงก่อนที่จะสิ้นสุดฤดูกาลนี้นั่นเองดักเกอร์นั้นกล่าวเสริมว่าสโมสรและนักเตะเองต่างก็รู้สึกไม่ได้กังวลนะเกี่ยวกับสถานการณ์ดังกล่าวสำหรับตอนนี้เนี่ยผู้เล่นกำลังก้มหน้าก้มตาแล้วก็จดจ่อกับการรักษาฟอร์มการเล่นของเขาในสนามให้ได้มากที่สุดนั่นเอง นะฮะก็เป็นสื่อที่เชื่อถือได้นะเจมส์ดักเกอร์ของเทเลกราฟ ครับก็ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆผมคิดว่าก็คงไม่ยากหรอกนะครับที่สเตอร์ลิงจะต่อสัญญาก็อาจจะอยู่กับซิตี้ต่อไปยาวๆนะครับถ้ามันไม่มีอะไรพลิกล็อกพลิกโผเกิดขึ้นนะก่อนจบฤดูกาลอยู่ดีฟอร์มหลุดไปอีกช่วงหนึ่งนะฮะยิงไม่ได้คลายไม่ออกนู่นนั่นนี่ไม่ happy ขึ้นมาอีกเนี่ยอาจจะมีกรณีที่ จากจะต่อเนี่ยอาจจะย้ายทีมก็ได้ใครจะไปรู้นะครับเรื่องของอนาคตก็ยังไม่สามารถพูดได้หรอกแต่ว่าตอนนี้ก็สถานการณ์ก็ยังไม่ได้ตึงเครียดนะเรื่อง สัญญาฉบับใหม่ของสเตอร์ลิงยังอยู่ในทิศทางที่ดีอยู่นั่นเอง นะครับ ข่าวต่อมานะครับผมก็แสดงความยินดีกับเป๊ปแม้จะยังไม่ได้รับตำแหน่ง ก็ติดนะฮะเป็น 4 ผู้จัดการทีมที่เป็น nominate นะครับ nomination ก็เป็น ลุ้นน่ะ4ผู้จัดการทีมที่ลุ้นคว้ารางวัล Manager of the Month ของทาง Premier League นะร่วมกับเยอร์เกนคล็อปของ Liverpool นะครับแล้วก็มีกุนซือของทาง Wolves นะครับแล้วก็มีดีนสมิธเปล่าของทาง Norwich City นะครับก็ต้องรอลุ้นดูว่า แมนซิตี้โดยเป๊ปเนี่ยจะได้หรือเปล่านะในรางวัล Manager of the Month แต่ผมคิดว่า เป๊ปก็น่าจะได้นะดูจากสถิติการคุมทีมชนะนะครับอาจสะดุดแค่กับเซาท์แฮมป์ตันแค่เกมเดียวเท่านั้น คิดว่าเป๊ปก็น่าจะได้เลย แล้วก็อีกหนึ่งรางวัลนะฮะเป็น Player of the Month นะครับประจำเดือน January นะครับประจำเดือนมกราคมเช่นเดียวกันเหมือนกับเป๊ปเมื่อกี้นะครับก็มีนักเตะติดโผมา 6 คนวอร์ดพราวส์ นะฮะมีเจ้ามูตินโญ่แจ็คแฮร์ริสันมี เดเกอานะฮะจารอดโบเว่นคนนี้ก็ฟอร์มปังเหมือนกันนะฮะแล้วก็เควินเดบรอย KDB ของเรานะครับก็เอาใจช่วยทั้งโค้ชทั้งนักเตะนะฮะให้ได้รางวัลประจำเดือนมกราคมกันแล้วกันสำหรับแข้งแมนซิตี้นะครับแล้วก็ผู้จัดการทีมของเราด้วยนะครับข่าวต่อมายังเกี่ยวกับนักเตะของเราก็คือทางเจมส์แม็กเอทีที่มีข่าวเกี่ยวกับการย้ายยืมตัวนะครับโอ้โหยาวนานเหลือเกินในช่วงตลาด หน้าหนาวนี้เนี่ยมีตลอดเลยสำหรับเจมส์แม็กเอทีล่าสุดนะฮะสวอนซี QPR และเรนเจอร์สเป็นทีมล่าสุดที่ต้องการจะเซ็นสัญญายืมตัวกับทางเจมส์แม็กเอทีนะครับโดยที่ แมนซิตี้นะก็เรียกได้ว่า รู้นะว่านักเตะเนี่ยเป็นที่ต้องการของหลายๆสโมสรนะครับแล้วก็อยากจะได้นักเตะรายนี้เนี่ยไปยืมตัว ในช่วงฤดูกาลที่เหลือนะครับผมในช่วงฤดูกาลครึ่งหลังที่เหลือทั้งหมดเนี่ยแมนซิตี้รู้แหละว่ามีหลายทีมหลายสโมสรที่สนใจเจมส์แม็กเอที่นะครับ ทางเรนเจอร์สที่เป็นสโมสรล่าสุดเนี่ยที่สนใจเจมส์แม็กเอที่นะก็มีข่าวว่าโจวานนี่ วานบองฮอสนะผู้จัดการทีมของทางเรนเจอร์สได้พูดคุยกับเป๊ป กัวเดโอล่าเกี่ยวกับสถานการณ์ของเจมส์แม็กเอที่แล้วนะเรนเจอร์สเนี่ยมีความสนใจมากๆเลยสนใจแบบสุดๆในการยืมตัวมิดฟิลด์วัย 19 ปีรายนี้ของแมนซิตี้ไปใช้งาน นะครับเลสเตอร์ไบรตันเซาท์แฮมป์ตันแอสตันวิลล่า ล้วนแล้วแต่ว่าต่างอยากจะพิจารณานะครับในการซื้อเจมส์แม็กเอที่แบบถาวรเลยนะครับแต่ว่าแมนซิตี้เนี่ยไม่เต็มใจที่จะขายผู้เล่นของพวกเขารายนี้ออกไปเพราะว่า สื่อเนี่ยรายงานว่าแมนซิตี้คาดหวังไว้กับนักเตะรายนี้สูงมากๆนะฮะและไม่พร้อมที่จะขายด้วยประกันทั้งปวงนะครับเลสเตอร์ไบรตันเซาท์แฮมป์ตันแอสตันวิลล่าเนี่ยอยากซื้อขาดนะครับแต่ว่าสวอนซี QPR Rangers เนี่ยอยากยืมตัวเท่านั้น นะครับต้องรอดูนะฮะผมคิดว่ามากสุดซิตี้น่าจะปล่อยแค่ยืมตัวไม่น่าปล่อยซื้อขาดหรอกนะครับจะเกิดขึ้นหรือเปล่าหรือเวลาอีก28 28 9 10 11อีก4วันนะครับ4วันเท่านั้นรอดูกันแม็กเอที่จะได้ย้ายไปยืมตัวกับทีมไหนหรือเปล่า นะฮะ สองข่าวสุดท้ายนะครับข่าวนี้ยังเป็นข่าวของดาวรุ่งแมนซิตี้คนนี้ก็คือทางมอร์แกนโรเจอร์สนะครับล่าสุดซิตี้นั้น พร้อมพิจารณาปล่อยยืมตัวมอร์แกนโรเจอร์อีก1คนนะครับเพื่อที่จะไปยืมตัวที่บอร์นมัธนะครับเพราะว่า เวลาในการลงเล่นกับทีมตอนนี้เนี่ยไม่ค่อยได้รับโอกาสสักเท่าไหร่นะครับก็เป็นการรายงานมาจาก ไมค์มิเน่นะครับเป็นผู้สื่อข่าวของทาง BBC นะฮะ Radio Manchester นะครับรายงานมาแบบนี้ ปิดท้ายกันที่ข่าวสุดท้ายนะครับดาวรุ่งคนนี้แบ็กซ้ายดาวรุ่งชาวบราซิลชื่อว่าแอบเนอร์เวนิซิอุสนะครับวัย 21 ปี ก็ต้นสังกัดเขาปัจจุบันก็คือแอตเลติโกพาราเนนเซ่อยู่ที่ลีกของบราซิลนั่นเองนะครับตอนนี้มีข่าวว่าแมนซิตี้นั้นกำลังจับตามองและต้องการที่จะซื้อและเซ็นสัญญากับเขาในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ แต่อย่างไรก็ตามนะฮะสโมสรแอตเลติโกพาราเนนเซ่เนี่ยวางแผนที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางนักเตะอยู่นะครับซึ่งสัญญาเนี่ยจะหมดอายุในปี 2024 นะครับและก็อยากจะเพิ่มค่าฉีกสัญญาให้มากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับค่าฉีกสัญญาปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ 25 ล้านยูโรนะครับอยากจะเพิ่มด้วยนะครับต้องรอดูว่าจะเพิ่มและเพิ่มมากแค่ไหนนะถ้าเพิ่มสูงเนี่ยซิตี้ก็อาจจะไม่สู้ในเรื่องของค่าฉีกสัญญาก็ได้แล้วก็ต้องดูด้วยว่านักเตะเนี่ยจะเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับทาง แอตเลติโกพาราเนเซ่หรือเปล่านะครับถ้าไม่จรดปากกาเซ็นแล้วค่าฉีกสัญญาอยู่แค่นี้เนี่ยก็ไม่แน่นะครับที่แมนซิตี้อาจจะเซ็นสัญญาเข้ามาก็ได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์หน้านะครับอันนี้ก็เป็นข่าวทั้งหมดที่ผมนำมาอัปเดตให้กับแฟนๆได้รับฟังกันในวันนี้นะฮะหวังว่าจะชื่นชอบกันสำหรับเวลาในการรายงานข่าวของผมใน Channel TCityzens ในวันนี้หมดลงแล้วนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย